ยินดีต้อนรับเข้าสู่นางฟ้าพยากรณ์ ทุกสรรพสิ่งนั้นเป็นเพียงภาพลวงตา มีแต่ความรักเท่านั้นที่เป็นเรื่องจริง ก่อนอื่นเลยต้องขอกราบขอบพระคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกๆท่าน ทุกๆการสนับสนุน ทุก Subscribe ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ เป็นกำลังใจดีๆ ให้กับมี่ในการที่จะทำช่องต่อไป
สวัสดีค่ะพี่เพื่อนๆวันนี้มาพบกับแผนที่ชีวิตนะคะสำหรับชาวธาตุดินนะคะมังกรพฤษภกันนะคะเราจะใช้ไพ่เลอร์นมองนะคะแล้วเราจะใช้การเปิดแบบโอลาฟนะคะเป็นการเปิดแบบโบราณคือเปิดทั้งสำรับเลยนะคะมี4แถวแถวละ9ใบนะคะขอพลังงานนะคะแผนที่ชีวิตเดือนมีนาคมสำหรับชาวธาตุดินมังกรพฤษกกัน The Star นะคะ Star ก็คือดวงดาว ความสำเร็จสมหวัง ความฝันที่คุณปรารถนานั้นนะคะเป็นจริงดังหวัง House นะคะบ้าน ความมั่นคง ครอบครัว Cross ความรับผิดชอบ ภาระหน้าที่นก การเจรจาสื่อสาร Coffin โลงศพ การสูญเสีย การเสียใจ ผิดหวัง Rider การเดินทางระยะใกล้สมอเรือ ความมั่นคง ความปลอดภัย Tower ความสำเร็จจุดสูงสุดในชีวิต Letter จดหมาย การสื่อสาร ข้อความ Book Snake การสื่อสารที่ควรระวัง Ring การมีข้อผูกมัด ข้อสัญญา หรือการมี commitment เมฆ หมอก หมองมัว การปกปิดความไม่ชัดเจน ลิลลี่ พลังงานเพศชายผู้มีอายุมากกว่าเจ้าชะตา Heart ความรัก ความสัมพันธ์ Clover ความโชคดี Crossroads ทางแยก มีตัวเลือกมากกว่า2 มีตัวเลือกมากกว่า1เคียว การเก็บเกี่ยว แบร์ เจ้านาย น่าจะไม่พอ เดี๋ยวขอขยับกล้องหน่อยนะคะ มาต่อนะคะ พลังงานเพศชาย โอ้มันออกมา2ใบเนาะ การเปลี่ยนแปลง ความท้าทาย อุปสรรคปัญหา เพื่อนกัลยาณมิตร น้องหมา พลังงานเพศหญิง การ์เด้น สาธารณะ โซเชียล ฟร็อก การกลับมารักตัวเอง การกลับมาให้เวลากับครอบครัว ต้นไม้ สุขภาพ ช่อดอกไม้ ความสำเร็จชื่อเสียง ลาภยศสรรเสริญ ซันความอุดมสมบูรณ์ ความสำเร็จในชีวิต ความสุข ความสดชื่นสดใส มูน การพัฒนาทางจิตวิญญาณ การปลดล็อกกุญแจ ปลดล็อกจิตวิญญาณ ปลดล็อกชีวิต ปลดล็อกความคิด แซ่ หยุดการทำร้ายตัวเอง หยุดการไม่รักตัวเอง กลับมารักตัวเอง เด็ก ดึงความเป็นเด็กของตัวคุณ ออกมาความสดใส ร่าเริง หรือการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ปลา เงินทอง ความร่ำรวยมั่งคั่ง หนู ความขาดแคลน การสูญเสียของรัก ชิป การเดินทางระยะไกล โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะคะ สำหรับชาวธาตุดินมังกรพฤษภกัน อดีตที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ คุณได้รับนะคะ การอาจจะเป็นขึ้นเงินเดือน ปรับเปลี่ยนตำแหน่งหน้าที่นะคะ คือได้รับความสำเร็จนะคะ จากการผลักดันของเจ้านายนะคะ คุณเป็นผู้ถูกเลือกนะคะ ให้อาจจะได้รับตำแหน่งสำคัญ หน้าที่สำคัญสำคัญหรือได้ขึ้นเงินเดือนได้รับความสำเร็จนะคะ จากเจ้านายนะ แล้วก็ในเรื่องความรักความสัมพันธ์นั้นนะคะ ก่อนหน้านี้บางท่านบางรายอะ ความรักความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้ที่มันเหมือนกับฝันที่เป็นจริง คนนี้แหละสเปค คนนี้แหละคือคนที่รอคอย คนที่คุณคิดว่าน่าจะเป็นคนสุดท้ายของชีวิตอะไรประมาณนั้น บางท่านบางรายนะคะ ประสบความสำเร็จได้พบกันครองรักกัน แต่บางท่านบางรายความรักความสัมพันธ์นั้นก็เหลือไว้เพียงความทรงจำนะคะ นี่เป็นพลังงานรวมนะคะ general reading นะ ฉะนั้นอาจจะตรงและไม่ตรงหรือไม่ตรงเลยก็ได้สำหรับบางท่านเนาะ ก็คือบางท่านประสบความสำเร็จ บางท่านก็เหลือแค่ความทรงจำนะคะ ไว้ในอดีตนะ ทีนี้พลังงานปัจจุบันล่ะคะ พลังงานปัจจุบันที่กำลังจะเกิดขึ้นในเดือนมีนาคมนี้นะคะ พลังงานของคุณนั้นมันยังอยู่ในความสำเร็จสมหวังนะ ทุกๆเรื่องเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน การเงินนะคะเนี่ยนะคะ ยังมีความสุขสมหวังพลังงานส่วนตัวของคุณนะ มีแต่ความสดใสสดชื่นนะคะ นี่เลยเหมือนดั่งพระอาทิตย์นะคะ ไม่ว่าจะเจอปัญหาอุปสรรคใดๆ คุณก็ยังคงที่จะรักตัวเองนะ สร้างความสดใสให้กับตัวเอง สร้างความสดชื่นให้กับตัวเอง สร้างความสุขให้กับตัวเองได้เสมอนะคะ เพราะว่าคุณนั้นน่ะได้มีการตื่นรู้ มีการยกระดับจิตวิญญาณนะคะ ขึ้นนะ จากอดีต ตอนนี้การตื่นรู้มีหลายระดับนะคะ บางท่านบางรายเข้ามาสู่สายจิตวิญญาณ แล้วมีการนั่งสมาธิ มีการฝึกนะคะ ต่างๆนะคะ เปลี่ยนแปลงตัวเอง ปลดล็อกตัวเองเป็นคนใหม่นะคะเนี่ย จากที่ไม่เคยรักตัวเองนะคะ ก็กลับมารักตัวเอง จากที่เคยรักคนอื่นนะคะ แล้วก็ตัวเองมาทีหลัง ตอนนี้ก็จะได้เรียนรู้แล้วนะคะ แล้วก็จะกลับมารักตัวเอง ดึงวิญญาณความเป็นเด็ก จิตวิญญาณความเป็นเด็กของตัวเองออกมา inner child นะ มีการเข้าไปปลดล็อกนะคะ ความเจ็บปวดในอดีตนะคะ กลับไปให้อภัยตัวเอง เยียวยาตัวเองนะคะ ขึ้นมาในบางท่านบางรายมีความคิดสร้างสรรค์นะคะ ในความสนุกความชอบส่วนตัวนะคะ เอาออกมาสร้างเป็นรายได้ สร้างเป็นการงานการเงินขึ้นมา บางท่านบางรายอาจจะทำคลิปนะคะ ตามช่องทางต่างๆ หรืออาจจะเป็นสื่อโซเชียลใดๆนะคะ มันก็จะมาจากเนี่ยค่ะ รายได้จะมาจากสื่อโซเชียล สาธารณชน อะไรก็ตามที่ออกสู่สาธารณชน มันจะเป็นความโชคดีของคุณ และคุณก็จะเป็นความโชคดีของทุกคนที่ได้พบเจอ ซึ่งความสำเร็จโชคดีมันจะมีความมั่นคง สร้างความมั่นคงมั่งคั่งให้คุณในเรื่องการเงินเป็นอย่างมากเลยนะคะ ขอให้คุณมุ่งนะคะ มุ่งไปนะ เอาความรักความชอบส่วนตัวคุณที่มันเป็นตัวคุณจริงๆ ที่มันมาจาก inner child ของคุณจริงๆ เอามาใช้นะคะ แล้วก็เป็นการช่วยเหลือนะคะ ช่วยเหลือการขาดแคลนที่บุคคลอื่นน่ะต้องการความช่วยเหลือ การงานการเงินของคุณเนี่ย รายได้ของคุณเนี่ยมันจะมาจากการช่วยเหลือบุคคลที่มีความตกทุกข์ได้ยากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความลำบากในเรื่องอาหารการกินนะคะ หรือความลำบากในเรื่องความทุกข์กาย ความทุกข์ใจนะคะเนี่ย คุณจะเงินของคุณ ความมั่งคั่งของคุณจะมาจากการช่วยเหลือผู้คนนะคะ เป็นระยะไกลด้วย ก็อาจจะเป็น คือแบบไปทั่วโลกน่ะ ก็อาจจะต้องเป็นคลิปลงใน YouTube หรืออาจจะเป็นสื่อโซเชียลอื่นๆ ช่องทางทุกช่องทางเลยที่มันเป็นสื่อโซเชียลนะคะ ที่มันจะโด่งดังไกลไปทั่วโลกเนี่ย ไปต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามันเป็น around the world อยู่แล้วนะคะ โซเชียลน่ะ นั่นแหละ การเงิน การงาน การเงิน ความสำเร็จมั่งคั่งของคุณมาจากการใช้ความเป็นเด็ก การใช้ตัวตนของคุณที่ไม่เหมือนใคร เพราะคุณมีแค่คนเดียวในโลกนะ จากการแก้ปัญหาให้คนอื่นนะคะ ซึ่งมันก็คือ ปัญหาที่คุณเคยเจอในอดีตที่ผ่านมา นั่นแหละมันทำให้คุณเติบโต แล้วทำให้คุณได้เรียนรู้ เราไม่สามารถที่จะไปท่องจำนะคะ สิ่งต่างๆ เหมือนที่เราเรียน บางคนก็ไม่ได้ใช้สิ่งที่เรียนมา ให้ก่อเกิดรายได้นะ แต่ว่า ปัญหาที่เราเจอแหละ ไม่ว่าจะเป็นความยากแค้นในชีวิต เราทำยังไงนะ ตอนเด็กๆเรายากแค้นยากจน เราโตขึ้นเราจะต้องประสบความสำเร็จในชีวิต เราก็ผ่านมาหมดแล้วทุกอย่างนะ ไม่ว่าจะเป็น ลงทุนนะคะ การลงทุนไม่ว่าจะเป็นแชร์ หวย นะ ทีเฟก หุ้น คริปโตอะไรต่างๆนะ ในบางท่านบางรายนะ ทั้งประสบความสำเร็จ ทั้งไม่ประสบความสำเร็จนะ ไม่ว่าจะเป็นขายของออนไลน์ ขายประกันชีวิต ขายตรงเนี่ย มันล้มลุกคลุกคลานมา เนี่ยแหละมันคือประสบการณ์ตรงที่คุณน่ะจะเอามาเผยแพร่ เอามาสอนผู้คนได้ว่าคุณไปลองอะไรมา แล้วประสบความสำเร็จบ้าง คุณไปทำอะไรมาแล้วพลาดบ้าง ก็มาแนะนำเป็นวิทยาทานให้กับผู้คนว่าอย่าไปทำอีกนะ ทำแบบนี้มันไม่ประสบความสำเร็จนะ ทำแบบนี้มันโดนหลอกโดนโกงนะ ทำอย่างนั้น ทำอย่างนี้ มันถึงจะประสบความสำเร็จอะไรอย่างเงี้ย หรือในบางท่านบางรายก็อาจจะเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ที่เคยเจอมานะคะ ไม่ว่าจะสำเร็จหรือสมหวังอะไรยังไง มันก็เอามาเผยแพร่เอามาแชร์ให้กับผู้คนได้เนี่ยแหละ มันก็เป็นความรู้ เป็นตัวตนของคุณที่คุณเอามาแก้ปัญหาให้กับผู้คนมาแชร์ให้กับผู้คนเป็นประโยชน์ให้กับผู้คนนั่นแหละ มันก็จะสร้าง ความโชคดีทางการเงิน ความมั่งคั่งมั่นคงทางการเงินมาให้คุณ โด่งดังไปไกลทั่วประเทศทั่วโลกประมาณนั้นเลยนะคะ ส่วนในด้าน การเงินผ่านไปแล้วของชาวธาตุดิน ทีนี้ ในเรื่องสุขภาพของชาวธาตุดินนะคะ บางท่านบางรายอาจจะมีการเดินทางไกลนะ ก็อาจจะต้องเตรียมนะสำหรับคนที่เมารถเมาเรือก็อาจจะเตรียมยาแก้เมาแก้แพ้ไปนะคะเนี่ย เนาะถ้าจะต้องเดินทางทางเรือระยะไกลหรือทางเครื่องบินหรือทางรถอะไรอย่างเงี้ยนะคะเนี่ยจะมีเกณฑ์ได้เดินทางไกลนะสำหรับชาวธาตุดินนะคะในช่วงเดือนมีนาคมจะมีเกณฑ์ได้เดินทางไกลแล้วก็นะคะ สำหรับเรื่องสุขภาพนอกจากเรื่องการเดินทางไกลแล้วขอให้ระมัดระวังนะในการ ขับรถขับรานะคะ ในการขับรถขับรา ระมัดระวังเรื่องความเร็วด้วยนะคะ อาจจะ เกิดอุบัติเหตุอะไรได้ถ้าเราขับรถเร็วขับรถด้วยความประมาทหรืออะไรใดๆนะคะหรือในเรื่องอาหารการกินนะคะ เรื่องของมีคมก็ให้ระมัดระวัง แล้วก็ คนที่ทำงานเยอะมากเกินไป นอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะ ก็ต้องกลับมาดูแลตัวเองนะ อย่าบ้างานจนเกินไป ถ้าขาดคุณไปนะ เขาก็แค่รับสมัครคนใหม่มาแทนคุณแค่นั้นเองนะคะ นี่แม่หมอก็แบบยังไม่หายดีเลย <laughs> นะคะ ฉะนั้นกลับมารักตัวเองให้เวลากับครอบครัวด้วยนะคะ ส่วนเจ้าชะตา ในเรื่อง ปัญหาและอุปสรรคความท้าทายนะ ที่จะต้องเตือนหรือให้คำแนะนำนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ สิ่งที่คุณจะต้องเจอเป็นความท้าทายในเดือนมีนาคมนี้ ก็อาจจะเป็นเรื่องการสื่อสารนะคะ การสื่อสารให้ระมัดระวังให้ดี ถ้าพูดดี มันก็จะเป็นศรีแก่ตัว แต่ถ้าพูดไม่ดีนะคะ มันอาจจะทำให้เกิดปัญหาการสูญเสีย การเสียเปรียบได้นะคะ อาจจะทำให้เกิดการเสียผลประโยชน์ได้จากการพูดของเรานะคะ แล้วก็ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายนะคะ เข้ามาในเดือนมีนาคม อาจจะเป็นย้ายที่ทำงาน ย้ายตำแหน่งหน้าที่การงาน หรืออาจจะเป็นย้ายบ้าน หรือต้องย้ายของอะไรอย่างเงี้ย หรือจะต้องเดินทางอะไรประมาณนี้นะคะ ในเรื่องความท้าทายก็ไม่มีอะไรมาก แค่นั้นให้ระมัดระวัง คำพูดจา ข้อตกลง ของตัวเองและของบุคคลอื่น อาจจะเป็น คำพูดคำจาข้อตกลงที่มันไม่ชัดเจนนะคะ ถ้ามาจากคนอื่นก็ต้องระวังข้อสัญญาข้อตกลง อะไรต่างๆ หรืออาจจะเป็นคำพูดที่ไม่มีความจริงใจ นะคะ เนี่ยคลุมเครือไม่ชัดเจน ไม่มีความจริงใจ อาจจะทำให้คุณสูญเสีย นะคะ เสียใจ เสียของรัก อะไรไป หรืออาจจะมาทำให้คุณ ถูกเพิ่มภาระเพิ่มหน้าที่ได้นะคะ อะไรที่เราพูดออกไปแล้วมันจะเป็นนายนะคะ ของเรา ฉะนั้นคิดก่อนพูดนะ อะไรก็ตามที่เราปฏิเสธได้ให้ปฏิเสธนะคะ อย่าเป็นคนที่อะไรก็ได้ อะไรก็ดี รับผิดรับชอบหมด มันจะเป็นการเพิ่มภาระให้กับตัวเองนะ เนี่ยเรื่องครอบครัว มันจะมีการเพิ่มภาระ นะ ในเรื่องครอบครัวนะมันจะมีภาระเรื่องครอบครัวเข้ามาเพิ่ม ถ้าคุณไปตกปากรับคำอะไรไปนะคะ คิดดีๆก่อนนะคะ นะ อย่าแบกรับภาระไว้คนเดียวนะคะ โอเคแหละ คุณเป็นคนที่มีความกตัญญู คุณมีคนที่กตเวทีนะ แต่ คุณก็ต้องรักตัวเองด้วยนะคะ รักครอบครัวแล้วก็ต้องรักตัวเองด้วยนะคะ อะไรที่มันเกิน ความรับผิดชอบของคุณที่มันเกินไปคุณแบกรับไม่ไหว แล้วจนที่คุณจะต้องมาเครียดมาคิดจนเสียสุขภาพตัวเองน่ะ มันก็ไม่ดีนะคะ โอเค อะไรก็ตามให้เดินสายกลางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความรักหรือความรับผิดชอบ ไม่ได้สอนให้เป็นคนอกตัญญูนะคะ แต่ให้ดำรงตนอยู่บนความสุขนะคะ โอเค เพราะว่าทุกคนมีภาระหน้าที่ความรับผิดชอบของแต่ละคนที่ ได้เลือกสายสัญญาลงมาเกิดนะคะ ก่อนที่จะลงมาเกิดมีการเลือกและสายสัญญามาหมดแล้วว่าทุกคนจะต้องเจอบททดสอบ เจอภาระหน้าที่อะไรบ้าง ฉะนั้นทุกคนมีนะคะ บทเรียนที่จะต้องเจอไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ของเรา ลูกของเรา ญาติพี่น้องของเรา ทุกคนมีบทเรียนที่จะต้องเติบโต มีบทเรียนที่จะต้องผ่านบททดสอบด้วยตัวของพวกเขาเองเช่นกัน ตัวคุณก็เช่นกันนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ด้วยความรักด้วยความกตัญญูก็ขอให้อยู่บนพื้นฐานที่คุณมีความสุขด้วยนะคะ บางท่านบางราย แบกรับภาระแบกรับหน้าที่ของพ่อแม่ครอบครัว จนเครียดจนเป็นโรคซึมเศร้าจนต้องฆ่าตัวตายเนี่ยแล้วมันมีประโยชน์อะไร เมื่อ คนที่รัก ฆ่าตัวตาย คนที่อยู่ก็เสียอกเสียใจถูกไหม บางท่านบางรายอย่างเช่นข่าวที่ออกมา แบกรับความคาดหวังของพ่อแม่ในการที่จะเรียนสอบติดมหาลัยดัง ในการที่จะเรียนหมอเรียนพยาบาลจนเป็นโรคซึมเศร้าจนต้อง เกิดคดี ต่างๆตามหน้าหนึ่งนะสุดท้ายแล้วนะคะ ก็ เกิดความเสียอกเสียใจกันไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่นะคะ หรือคนในครอบครัวอย่างเงี้ยเป็นต้นนะ ฉะนั้น ก็ให้เตือนตัวเองนะคะ แล้วก็ถ้าใครที่ผ่านมาฟังคลิปนี้ ท่านใดที่เป็นพ่อแม่ ที่มีลูก หรือถ้าท่านใดที่เป็นลูกที่มีพ่อแม่ ท่านใดที่มีพี่น้องนะคะ ก็ขอให้อย่าเอาความคาดหวังของเราไป ผูกติด ไว้กับใคร จนทำให้คนที่เรารักน่ะเกิดความเครียด เกิดภาระเกินหน้าที่ที่เขาควรจะได้รับน่ะ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน นะคะ ความสำเร็จและความสุขของเราเกิดจากเราเป็นคนสร้างเอง อย่าเอาไปคาดหวังกับใคร ความสุขเราสร้างได้ตัวเอง อย่าเอาความคาดหวังไปฝากไว้กับลูก ลูกต้องเรียนอันนี้ ลูกจะต้องมีเงินเดือนสูงๆ ลูกจะต้องมีสามีภรรยาที่เป็นหน้าเป็นตาให้พ่อแม่ พ่อแม่ถึงจะมีความสุข อย่ารักลูก แล้วทำร้ายเขา โดยที่คุณไม่ได้ตั้งใจ หรือถ้าใครเป็นลูกนะคะ ก็ รับเอาความคาดหวังของพ่อแม่เราไว้ กึ่งหนึ่งนะคะ แล้วก็ ทำเท่าที่เรายังมีความสุขนะ ก็อย่าไปบีบคั้นตัวเองจนเกินไป นะคะ นะ พ่อแม่เขารักเราแหละ ค่อยๆพูดค่อยๆจากันก็น่าจะเข้าใจแหละนะคะ อะไรที่ทำให้เราเป็นทุกข์พ่อแม่เราก็คงจะไม่มีความสุขสักเท่าไหร่หรอกนะคะ ถ้าเราทำไม่ได้ ถ้าเราทำไม่ไหว กล้าหาญที่จะบอกออกไปนะคะ นะพ่อแม่รักเราเขาก็ต้องเข้าใจเราว่าเราทำเต็มที่แล้วเช่นกันในทุกๆเรื่องนะคะ เราเป็นผู้กำหนดชีวิตของเราเองนะคะ อย่าให้ใครมากำหนดชีวิตเราแม้กระทั่งพ่อแม่ นะคะ ไม่ได้สอนให้อกตัญญูแต่ทุกคนนะคะ เกิดมาเพื่อมีความสุข นะคะ โอเค อ่ะ ถึงไหนละ โอเค ในเรื่อง การเงินไปแล้ว สุขภาพไปแล้ว เรื่องปัญหาความท้าทายไปแล้วอ่ะ ต่อมาเป็นเรื่องครอบครัว เมื่ <laughs> อกี้พูดเรื่องครอบครัวไปนะคะ ก็อย่างที่บอกนะ เรื่องครอบครัวของคุณ เรื่องบ้านของคุณนะ ในเดือนมีนาคมนั้นนะคุณอาจจะ มีภาระหน้าที่ที่จะต้องรับผิดชอบเพิ่มขึ้นนะคะ นะ เกี่ยวกับเรื่องครอบครัวของคุณ เกี่ยวกับเรื่องบ้านของคุณนะ ซึ่งบางท่านบางรายอาจจะ มีความรู้สึกว่าอยากซื้อบ้านใหม่ นะคะ บ้านในฝันอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้คุณมีภาระเพิ่มขึ้นที่จะต้องมา ซื้อบ้านผ่อนบ้านหลังนี้อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นหรือต่อเติมบ้านอะไรประมาณนี้นะคะ มันจะเป็นเรื่องความฝัน ความใฝ่ฝันของคุณน่ะ ที่เกี่ยวกับเรื่องบ้านเรื่องครอบครัวน่ะ มันเป็นฝันที่เป็นจริงมันเกิดขึ้นแล้ว มันก็เลยทำให้มีหน้าที่รับผิดชอบเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็ ขอให้ระมัดระวังนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทำอะไรเกี่ยวกับการซื้อบ้านใหม่ นะคะ หรือซ่อมแซมบ้านต่อเติมบ้าน ให้ระมัดระวังข้อตกลงนะคะ ในการที่เจรจากับเซลล์พนักงานขายหรืออะไรต่างๆนะคะ ให้ดูให้ดีๆนะคะ เนาะ ระมัดระวังเรื่องข้อตกลงข้อสัญญาให้ดีๆ โอเค ในส่วนของ เรื่องเจ้านายคุณนั้นนะคะ ถ้าเจ้านายหรือเพื่อนร่วมงานที่เป็นเพศชายของคุณนะ ที่เป็นเพศชายเนี่ย ก็นั่นแหละจะมาเอื้อเกื้อหนุนคุณในเรื่องหน้าที่การงานนะคะ ได้ดี โอเค ทีนี้มาดูเรื่อง ความรักความสัมพันธ์ของคุณ ถ้าคุณเป็นชาย หรือใจเป็นชายนะคะ ผู้หญิงของคุณ คนรักของคุณนะ ผู้หญิงของคุณ คนรักของคุณ เธอจะเป็นคนที่มีความสดใสร่าเริงนะคะ มีความเป็นเด็กอยู่ในตัวเอง อาจจะมีนิสัยเด็กๆ อาจจะแบบ อเราะฉอเราะ ขี้งอนหรือว่าดื้อกับคุณนิดนึงนะคะ แต่นั่นแหละก็เป็นสิ่งที่คุณรัก เป็นสิ่งที่คุณชอบนะคะ เธออาจจะเป็นเพื่อนของคุณมาก่อนนะ เนี่ย ก่อนหน้านี้คุณกับเขาเป็นเพื่อนกันนะคะ เป็นเพื่อนสมัยเรียน เป็นเพื่อนที่ทำงานอะไรก็ว่าไปนะคะ หรือบางท่านบางรายอาจจะเจอกันใน ช่องทางโซเชียลก็ได้นะ เจอกันในแอป เดทก็ได้ในบางท่านบางราย แต่เธอคนนี้นะคะ เป็นคนที่ ดีต่อใจคุณมากๆเลย แล้วก็ จะมีการเดินทางมาพบกันนะคะ จะมีการเดินทางมาพบกันนะ ไปเดทกันนะคะ ในเดือนมีนาคมนี้นะ อาจจะไปเที่ยวทะเลนะคะ อะไรที่มันเกี่ยวกับน้ำติดกับน้ำ หรืออาจจะเป็นเทคผับนะคะ ก็ได้นะ จะมีการนัดแนะนะคะ นัดเดทกันนะ กับ ผู้หญิงของคุณนะเนี่ยถ้าไม่ไปทะเลก็ไปเทคไปผับหรือไป ในงานปาร์ตี้นะ ก็ได้ อาจจะมี เกณฑ์ได้นัดเดทกัน แต่สำหรับคนโสด คุณจะได้เจอกับเธอคนนี้นะคะ อาจจะเป็นเจอกันแถวทะเล หรือเจอกันในเทคในผับงานเลี้ยงรื่นเริงอะไรก็ว่าไปนะคะ ที่จะต้องมีการเดินทางแต่เป็นระยะใกล้ๆนะไม่ไกลนะคะ เธอคนนี้นะ อาจจะเจอกันในโซเชียลหรืออาจจะเป็นเพื่อนแนะนำมา เป็นเพื่อนของคุณแนะนำเธอมาก็ได้นะคะ ส่วนสำหรับคุณที่เป็นหญิงหรือใจเป็นหญิง ผู้ชายของคุณนั้นนะคะ ที่คุณจะได้เจอ อาจจะเป็นเจ้านายของคุณ นะ ผู้ชายคนนั้น หรืออาจจะเป็นคนที่เจ้านายแนะนำมาก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่ครอบครัวแนะนำมาก็ได้นะคะ นี่เลย อาจจะเป็นคนที่มันเกิดการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายแล้วคุณถึงจะได้เจอกัน อาจจะเป็นย้ายที่ทำงานย้ายตำแหน่งงานย้ายบ้านอะไรเงี้ยค่ะ แล้วถึงจะได้เจอกันก็ได้นะคะ เนาะซึ่งคุณและเขา อาจจะได้เจอกัน แล้วอาจจะได้ไปท่องเที่ยวด้วยกันในช่วงเมษายนก็ได้ ช่วงสงกรานต์อะไรประมาณนี้ นะ แล้วก็ ความรักของคุณและเขาเนี่ย นะคะ ถ้าคุณเป็นหญิงหรือใจเป็นหญิง คุณจะได้รับการสนับสนุนจาก พลังงานเพศชายที่มีอายุมากกว่าคุณนะ เป็นคนแนะนำมาให้เจอกันก็ได้ แต่ถ้าคุณเป็นชายหรือใจเป็นชาย ผู้หญิงคนนี้ นะคะ ถ้าคุณเป็นชายหรือใจเป็นชาย ผู้หญิงคนนี้จะถูกแนะนำจากญาติฝ่ายผู้ชายของคุณที่มีอายุมากกว่า แต่ถ้าคุณเป็นหญิงหรือใจเป็นหญิง ผู้ชายคนนี้จะมีอายุมากกว่าคุณ นะคะ แล้ว คุณอาจจะมีการตกลงมีคอมมิชเมนต์นะสำหรับคุณที่เป็นคนโสด อาจจะมีการพบรัก แล้วก็อาจจะมีการตกลงของกันเป็นแฟนนะคะ ในเดือนมีนาคมก็ได้ แต่ว่า ในการตกลงกันนั้นนะคุณจะต้องบอกความต้องการของคุณให้ชัดเจนนะคะว่าอย่างเช่น ไม่นอกใจ ให้เกียรติคุณดูแลคุณด้วยความจริงใจอะไรประมาณนี้ข้อตกลงต่างๆตกลงกันให้ดีๆนะคะอย่าให้มันคลุมเครืออย่าให้มันไม่ชัดเจนอย่าให้คุณถูกเอาเปรียบนะคะ นะ มันก็จะเป็นคอมมิชเมนต์ที่ ที่ดีสำหรับคุณนะ แต่ถ้า commitment นั้น ไม่มีความชัดเจน มีความคลุมเครือ ไม่มีความซื่อตรง ไม่มีความจริงใจ แสดงว่าความรักความสัมพันธ์นี้เป็นความรักความสัมพันธ์ที่เป็นพิษ นะ ไม่ดีต่อใจนะคะ ให้คุณใช้สัญชาตญาณในการที่จะตัดสินใจนะคะ ในการที่จะคิด เนาะ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรมากนะคะ อนาคตคุณอาจจะมีเกณฑ์ได้เดินทางไกลนะคะ ซึ่ง คุณอาจจะต้องระมัดระวังเรื่องสุขภาพ อาจจะไม่คุ้นเคย ไม่เคยชิน บางท่านบางรายอาจจะได้ไปต่างประเทศนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไปเที่ยวหรือไปทำงาน ก็ให้ระมัดระวังสุขภาพของคุณนะ ด้วยความที่ไม่เคยชินในสภาพอากาศหรืออะไรใดๆนะคะ แล้วก็ระมัดระวังเรื่องของมีคมอุบัติเหตุด้วยนะคะ ในอนาคตเนาะ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับแผนที่ชีวิตของชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ในแผนที่ชีวิตในเดือน หน้าเดือนเมษายนนะคะ สวัสดีค่ะ
เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม เมื่อถึงเวลาอันศักดิ์สิทธิ์มาถึง เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น